คันแทนา จัด ตลอด อืม สวัสดีเจ้า พบเจอกับช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ก็ได้กับข้าวล้ำๆมาแถมแล้วนะเจ้า มาชวนท่านผู้ชมกินด้วยกันเนาะ มาเจ้ากินข้าวแลงด้วยกันนะเจ้า วันนี้ก็ นี่อยากกินมาเมินแล้วนะเจ้า ออกพรรษาแล้วกินได้แล้วนะเจ้า เมนูเนื้อนะเจ้า จะเป็นต้มขมเครื่องในเนื้อ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นวัวหรือว่าเป็นควายเนาะ บ่ได้ถามปอก้าเปิ้นเจ้า มีคันเทนากับ อันนี้เขาฮ้องหยังนะ ปากหนามอีกอะเจ้า ปากหนามวัวอีกอะ เอาขยับเข้าไปแหมหน่อย ตั้งไหน กินกับข้าวเหนียวเจ้า ต้มขม ขมแต้ๆเลยเจ้า ส่วนผักนี่บ่ได้มากินกับเนาะ คือตังหมดนี่เอาแค่แบบมาตบแต่ง ตกแต่งหรือว่าตบแต่ง <laughs> จานได้นะเจ้า เดี๋ยวชิมพอก่อน อืม สามเดือนนะเจ้า สามเดือนกว่าไม่ได้กินเนื้อ เพราะว่าเบียร์เข้าพรรษาเบียร์จะมากินเนื้อเนาะ จะมากินสัตว์ใหญ่ อ้ายขม อ่อมลำ <laughs> ปรุงพริกสักหน่อยเจ้า ช่วงนี้ก็ แม่สายอากาศหนาวแล้วนะเจ้า เริ่มเป็นหวัดเป็นไอกันมาละ เป็นไข้กันมาละ เบียร์ก็ติดปีวันแล้ว วันก่อนยัง ทำอาหารให้ปีวันกินอยู่ แต่วันนี้ติดแล้วเจ้า เริ่มหูดังตันละ มานะเจ้า ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะเจ้า เพื่อนๆทางฝั่งไทย ฝั่งพม่า ฝั่งลาวนะเจ้า แล้วก็เพื่อนๆไทยใหญ่เนาะ แล้วก็ทางเพื่อนๆทางประเทศนอกด้วยเจ้า กินต้มขมเครื่องในเจ้า นี่ ก่อนไปกินด้วยกันก็ ขอฝาก กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ตัวนะเจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ตัวนะเจ้า กดไลค์ กดติดตามให้ตัวนะเจ้า ถ้ากดกระดิ่งเอาไว้ก็จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าคลิปต่อไปของช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวนะเจ้า มาลงมือ มามากินข้าวแลงด้วยกันเจ้า อู้เยอะไปหน่อย โอ้ยข้าวฮ้อนขนาดเลย นี่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย มาเน้อกินด้วยกัน จุ่มเข้าไปเหมือนเดิม หืม เป็นไดรสชาติ ขออนุญาตใจมือตัวนะเจ้า คันแทนาเลย มันมีความเหนียวนะเจ้า ต้มจนเปื่อย ผมใจเบียร์ต้มเนาะ ซื้อเขามา หนึ่งร้อยบาทเจ้า ทั้งหมดนี่ นี่ ปากน้ำ นั่นก็ อืม ติดมือเหมือนเดิม ตะไคร้ แม่ก้าเปิ้นบอกให้ซื้อจ้วยหน่อย มัดสิบบาท สองมัดสิบห้า เอามาสองมัด ผักกาดก็มัดสิบบาท สองมัดสิบห้า เอามาสองมัด อันไหนดี อันไหนดี อืม ลำลำ อืม เข้าหน้าหนาวมาแล้วนะเจ้า ก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะเจ้า ถ้าได้ป่วยมาก็ มันจะใช้เวลาหลายวัน มันจะเสียเวลา เสียเวลา ทำมาหากินเนาะ อืม คันทนา หนาวก็หนาวอยู่แต่ว่าต้องเปิดพัดลมตัว ยุงเยอะ เดี๋ยวยุงจะขบ อืม ขอชิ้นใหญ่ๆสักสองชิ้นเนาะ เอาให้มันเต็มปากเต็มคำหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม คันแทนา จัด อืม เหมาะ อืม ตอนเข้าพรรษานี่เห็น ช่องอื่นเป็นกินเนาะ โอ้กลืนน้ำลายเตยตลอด อืม ค้างหัว ชื่นใจ โอ้ยเข้าก่อนเนาะ <laughs> อดค่อยหัวตกกำได้ อืม กว่าจะได้มาหนึ่ง หนึ่งก้อน ติด อืม หนึ่งร้อยบาทเบียร์แบบคุ้มนะเจ้าได้เยอะ กินคนเดียวคงบ่หมดแต่เจ้าคาบนี่ ถ้าจะได้กินอีกคาบหนึ่งอยู่ เพราะว่าพี่วันก็บ่กินนะเจ้า พี่วันช่วงนี้ก็ยังบ่กินเตอกินจิ้นกินเนื้อ ต่อมาจะวางแห้งไปหน่อย จุ่มเข้าไป ซื้อมาตุนเองก็น่าจะตุนเมิน น่าจะเปลืองแก๊สอะละอยู่ ว้าย เข้าสิบบาทก็บ่หมดเจ้า วันนี้เสียงอาจจะเบานิดนึง เริ่มเป็นหวัด เสียงกำลังแตกสาวใหม่ สาวเหลือน้อย โอ้ย ลำ เครื่องของเปิ้ลมันจะเข้มข้นอยู่แล้วเจ้า ก็เลยแบบต้องทำแจ่วอีก จางแต่พริกน้อยเดียวสำหรับเบียร์นะเจ้า แต่สำหรับคนอื่นนี่ไม่รู้เหมือนกัน เติมแต่พริกอย่างเดียวอย่างอื่นมาต้องเติมเลย เสียงเคี่ยวคุบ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  เอาแบบ แยกน้ำมาแล้วก็ ย่าเหมือนลวกจิ้มก็น่าจะเหมาะนะเจ้า แต่เบียร์อยากกินเป็นต้มขมมากกว่าวันนี้ เอาอะเนาะ พอประมาณ อิ่มล่ำแน่นล่ำก็บ่ดีเจ้า <laughs> มันอยู่บ่ม่วน อืม อ้าย แซ่บมาก เช็ดปากหน่อย เจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ กินอาหารล้ำๆเหมือนเดิมเจ้า อันไหนบ่ล้ำบ่เอามากินเนาะ เอ๊ะ อูจะอีก่อน <laughs> ของกินล้ำมันอยู่ที่คนมักนะเจ้า ถ้าคนบ่มักมันก็ว่าบ่ล้ำนั่นน่ะเนาะ แต่เฮามักเนี่ยมันก็คือล้ำ ล้ำของเฮาอีเตอะ <laughs> ก็ต้มขมเครื่องในเนื้อนะเจ้า สำหรับคลิปนี้เบียร์ก็ขอฝาก กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฮื้อตัวนะเจ้า เป็นกำลังใจฮื้อช่องเล็กๆช่องนี้ตัวนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า